กสลาย มันทนี คณิ เธอ ถูกข้า มาปลิดปง
อนิจจา
สาบอนง เอยคงจากกัน
บัดนี้ หนึ่งในสามพระธิดา
น้องพี่
ทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ ทำพระทัยดีๆนะเจ้าค่ะ
ต้องจบชีวิตลง
ทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอเก็บศพนิสานะเจ้าค่ะ
นำพระศพน้องดอกมัทนี ขึ้นสู่หอธรรมสังเวชเดี๋ยวนี้ ต้องอาจ ชนิสาทำเช่นใดดีเพคะ ไอ้เพชรมันกล้ากำแพงจนเกินไปนะ มันกล้าดีเยี่ยงใด ประหัตประหารชีวิตน้องข้าพเจ้า พวกเจ้าทั้งหมด
พระเจ้าพะยะค่ะ
จับตัวไอ้เพชรดำให้จงได้ ถ้าจับมันมาไม่ได้
เหลือ เหลือสอง
ขอบคุณค่ะ
พวกเจ้าตาย
เหลือสอง
ขอบคุณป้ามาจากชลบุรีนะคะ
พระเจ้าค่ะพระเจ้าพะยะค่ะ
ฉันเอาใจช่วยนะ